เดินทางแคบต้องกลับตัวต้องเดินยังไงไปดูกันเลยครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ReBRAINเราก็จะมาสอนการเดินกลับตัวสำหรับพี่ๆที่จำเป็นที่จะต้องเดินทางแคบแล้วก็ต้องกลับตัวเพื่อเดินออกมาในทางเดิมไม่มีพื้นที่ให้เราตีโค้งเลี้ยวโค้งเราควรจะเดินยังไงให้ปลอดภัยเชื่อว่าพี่ๆหลายคนนะครับที่อ่อนแรงนะครับการเดินกลับตัวเนี่ยเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาอย่างมากเลยหลายๆครั้งที่เห็นผู้สูงอายุหรือคนป่วยของเรากลับตัวเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจกลัวจะล้มกลัวจะเซเราจะต้องเดินยังไงวันนี้เดี๋ยวผมมาสอนโดยละเอียดเลยครับก่อนที่เราจะไปฝึกเดินกลับตัวกันอยากให้พี่ๆรู้ก่อนเลยว่าสิ่งสำคัญมากๆในการกลับตัวคือเราจำเป็นต้องเลี้ยวหรือหมุนตัวไปทางด้านแข็งแรงเสมอถ้าเกิดพี่ๆเผลอกลับตัวไปทางด้านอ่อนแรงโอกาสล้มสูงมากครับต้องระวังให้มากๆนะพอรู้อย่างนี้แล้วพร้อมหรือยังครับไปฝึกเดินกลับตัวกันเลยสำหรับการกลับหลังหันนะครับสำคัญมากคือเราจะใช้ขาข้างแข็งแรงเป็นจุดหมุน เริ่มจากหันไม้เท้าได้เลยครับสี่สิบห้าองศา ตามมาด้วยขาข้างอ่อนแรงวางให้ขนานไม้เท้าจากนั้นครับหมุนขาข้างแข็งแรงหนึ่งที่อยู่กับที่ไปต่อครับไม้เท้าครับขาข้างอ่อนแรงขาข้างแข็งแรง สิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังนะครับอย่างที่บอกควรจะหมุนไปหาข้างแข็งแรงเสมอถ้าเกิดเผลอหรือคนไข้หมุนไปข้างอ่อนแรงจะเห็นลักษณะมีความเสี่ยงความเซและมีโอกาสล้มแบบนี้เลยนะครับ การจัดวางเท้าเนี่ยสำคัญมากเราต้องมีพื้นที่ระหว่างเท้าที่ยังคงไว้แล้วก็พื้นที่ระหว่างเท้ากับไม้เท้าที่ยังคงไว้ด้วยนะครับอย่าให้เท้ามารวมกันเป็นก้อนแบบนี้ ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาถัดไปแวะไปทำความรู้จักกับทีมReBRAINกายภาพบำบัดกันก่อนนะครับ
พี่ๆทุกคน ตอนนี้ReBRAIN มี YouTube Member แล้วนะคะ พี่ๆเข้าไปที่หน้าหลักแล้วก็กดจอยตรงนี้นะ อย่าลืมนะคะ
สำหรับผมและทีมReBRAINกายภาพบำบัดพวกเราเป็นทีมนักกายภาพที่มีความชำนาญในการฟื้นฟูคนไข้โรคหลอดเลือดสมองมีบริการไปฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับ ปัจจุบันให้บริการในพื้นที่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ นอกจากนี้ครับReBRAINเรายังมีศูนย์ฟื้นฟู Golden Time ตั้งอยู่ที่เมืองทองธานีมีทีมสหวิชาชีพนักกายภาพบำบัดนักกิจกรรมบำบัดนักจิตวิทยาคุณหมอฝังเข็มรวมไปถึงทีมแพทย์พยาบาลที่อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พี่ๆสามารถมาค้างคืนและทำกายภาพบำบัดกับReBRAINทุกวันที่ศูนย์ฟื้นฟู Golden Time ได้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับใครที่กำลังมองหาคลินิกกายภาพศูนย์ฟื้นฟูดูแลหรือนักกายภาพบำบัดที่บ้านยังไงฝากแนะนำทีมReBRAINให้หน่อยนะครับ สิ่งสุดท้ายนะครับที่ต้องระมัดระวังในการเดินกลับตัวคือเราจำเป็นมากๆที่จะต้องแบ่งการหมุนให้ได้อย่างน้อย สามถึงสี่ จังหวะในการกลับตัวหนึ่งครั้งไม่ควรจะหมุนตัวเร็วจนเกินไปหรือถ้าแค่สองจังหวะก็จะมีความเสี่ยงที่จะล้มสูงเป็นแบบนี้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเดินกลับตัวได้ทำแบบนี้กันอยู่หรือเปล่าใครไม่ได้ทำแบบนี้นะลองกลับไปฝึกลองกลับไปใช้ดูแล้วจะเดินปลอดภัยมากขึ้นเยอะหายห่วงได้แน่นอนสำคัญที่สุดอย่ากลับตัวไปหาข้างอ่อนแรงนะครับพยายามหมุนไปหาข้างมีแรงเสมอช่วยกันเตือนช่วยกันจำนะใครเอาเทคนิควิธีการนี้ไปใช้แล้วดีปลอดภัยมากยิ่งขึ้นสบายใจหายห่วงกลับมาบอกกันหน่อยเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้รีเบลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปวิดีโอของ ReBRAIN ถ้าพี่ๆมีคำถามสามารถไปถามได้ในรายการคุยกับหมอโจ้ในเพจ Facebook Live ReBRAIN กายภาพบำบัดนะคะ เราจะมีไลฟ์กันแบบนี้ทุกๆวันพุธตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะสำหรับคลิปวิดีโอความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ReBRAIN กายภาพบำบัด เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน สิบโมงเช้า ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามและกดส่งต่อให้เพื่อนๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้รีเบลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ